ซ่อมจักรยานง่ายๆ by พี่อ้วนวันนี้นี่พี่อ้วนจะชวนผมมาถ่ายวิดีโออะไรเนี่ย
ไอพี่อ้วน ก็ เอาถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายไปเถอะช่างมันเถอะแบตมันไม่มีแบตมันน้อย
เอาถ่ายแล้วโอเค ไม่หรอกลูก <laughs> โอเค ก็วันเนี้ยมัน มีปัญหาที่กะโหลกรถผมเองแหละพอดีได้ยินเสียงแกรกแกรกแกรกแถวแถวกะโหลก
ถ้าปั่นตอนนี้จะได้ยินเสียงแก๊กแก๊กไหม
ตอนนี้ไม่ได้ยินเพราะว่ามันไม่มีน้ำหนักกดมันก็หมุนเหมือนกับหมุนฟรีอ่ะตอนเนี้ยมันอาการมันยังไม่หนักนะครับก็คือมันจะเป็นเฉพาะช่วงเวลาที่ขึ้นยืนลุกขึ้นยืนปั่นแล้วเวลาเรากดน้ำหนักลงที่ลูกบันไดด้านขวามันจะมีเสียงกริ๊กกริ๊กกริ๊กนึง
มันจะขึ้นฝัดเท้าทำให้รู้สึกได้ว่ามันมีอะไรผิดปกติ
ใช่ใช่คะเนว่าน่าจะเป็นลูกปืนด้านขวากะโหลกเนี่ยมันก็จะมีก็เหมือนทั่วไปแหละครับก็จะมี
ทีนี้
ตลับลูกปืนฝั่งซ้าย1ลูกด้านขวาอีก1ลูก
ต่อ
ครับก็คือไอ้พวกเสียงแกรกแกรกแถวกะโหลกเนี่ยถ้าเกิดมันมีเสียงดังเกิดขึ้นน่ะบางครั้งอ่ะมันอาจจะไม่ใช่ไอ้ตัวกะโหลกลูกปืนกะโหลกที่เป็นปัญหาเพราะว่ามันยังมีจุดอื่นๆที่ มันใช้งานอยู่ในแนวเนี้ยก็คือไล่ตั้งแต่ลูกบันไดหรือไม่ก็ไอตัวแกนลูกบันไดที่ขันยึดกับขาจานอะไรแบบเนี้ย
คือพูดง่ายๆว่าการถอดกะโหลกอ่ะ มันเป็นเรื่องใหญ่มันเป็นเรื่องที่ลำบากมากที่สุดฉะนั้นเหมือนว่าเราเกิดอาการผิดปกติอะไรอย่างเนี่ยให้เราเช็คจาก
ใช่ใช่ก็คือ ใช่
ด้านนอกก่อน
ไล่จากข้างนอกไปก่อนว่า
เพราะว่ามันจะอาจจะ
มัน
เสียตังค์น้อยกว่าหรือยุ่งยากน้อยกว่าฉะนั้นอย่างกึดกึดที่พี่อ้วนเจอเนี่ยมันจะมีอะไรได้บ้างให้เพื่อนๆเช็คก่อนที่จะไปแกะกะโหลกอย่างเราทำนะ
ใช่ใช่ ก่อนอื่นก็มาดูที่บันไดเนี่ยข้างในแกนมันจะมีลูกปืนอยู่ถ้าเกิดลูกปืนแตกก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะทำให้เกิดเสียงดัง หนึ่งจุดนะครับถ้าไม่ใช่ก็ขยับมาที่ แกนบันไดที่ยึดกับขาจานตรงเนี้ยบางทีมันอาจจะน็อตคลายหลวมแต่ถ้าเกิดว่ายังแน่นอยู่ดีอยู่
อ๋อ โอเค แน่นอยู่ดีอยู่ทีนี้ไปไหน
ก็มาที่น็อตใบจานน็อตใบจานเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยก็คือใช้ไปนานๆเนี่ยอาจจะหลวมได้พอมันหลวมแล้วเนี่ยใบจานมันอาจจะเคลื่อนตัวได้เวลาที่เรายืนปั่นหรือกดหนักๆอะไรแบบนี้มันก็อาจจะบิดไปบิดมามันอาจจะเกิดเสียงได้ถ้าเกิดว่าไล่จากบันไดมาแกนบันไดมาน็อตใบจานเสร็จแล้ว
ทุกอย่างแน่นเปี้ยหมดแล้ว
ทุกอย่างแน่นเปี้ยแล้วทีนี้ก็
ทีนี้ งานใหญ่แล้ว
ใช่ก็คือเหลือแต่กะโหลกละเปลี่ยน
จำเป็นต้องเปลี่ยนไหมมัน
จะเปลี่ยนเฉพาะลูกปืนใช่ไหม
ใช่
มันต้อง
อย่างเหมือน
ประหยัดใช่ไหม
อย่างเพื่อนเขา
สไตล์เราใช่ไหม
สไตล์เราเพราะคราวที่แล้วเราแกะ
สไตล์เรา
touring เรารู้แล้วว่ากะโหลกลักษณะการทำงานก็มีลูกปืนอยู่สองข้างถูกป่ะทีนี้ถ้าเราไม่เสียตังค์เปลี่ยนกะโหลกเราเปลี่ยนเฉพาะเม็ดลูกปืนได้ไหม
ใช่ใช่ ฝั่ง ถ้าจะเปลี่ยนเฉพาะเม็ดลูกปืนถ้าเกิดใครที่สามารถจะถอดเอาไอ้ตัวลูกปืนอันเนี้ยออกมาแล้วก็ไปเทียบเบอร์หาซื้อได้แล้วก็อัดใส่เข้าไปแทน มันก็น่าจะได้นะ
ร้านจักรยานจะมีเม็ดลูกปืนพวกนี้ไหม
ร้านจักรยาน อันเนี้ยไม่มั่นใจนะเพราะส่วนใหญ่ก็คือเขาจะขายทั้งชุด
อ๋อทีนี้เอาเม็ดลูกปืนไปซื้อที่ไหน
มันลำบากจะสต็อกสินค้าอะไร
เม็ดลูกปืนแล้วเม็ดลูกปืนไปซื้อไหน
มันยิบย่อย พวกร้านอะไหล่ยนต์ น่าจะมี
ต้องไปหาตามร้านอะไหล่ยนต์
ร้านอะไหล่ยนต์มี
ร้านนี้ไม่เจอไปร้านนู้นนู้นไม่เจอไปอีกร้านหนึ่งร้านนี้เบอร์ไม่ได้อีกก็ต้องไปอีกร้านหนึ่ง
ใช่ใช่ เบอร์ไม่ตรงบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ค่าน้ำมันหมด
ลองหากันดูเผื่อบ้านอยู่ใกล้ร้าน
โอ้เผื่อเป็นญาติกัน
<laughs> เผื่อเป็นญาติกันกับร้านขายอะไหล่ยนต์
แล้วถ้าสมมติว่าหาไม่ได้เนี่ย ซื้อใหม่เนี่ยราคามันเริ่มต้นเท่าไหร่กะโหลกตรงเนี้ย
กะโหลกพวกนี้ใช่ไหม
หลักร้อยหลักพัน
หลักร้อยครับหลักร้อย
หลักร้อยก็มีใช่ไหม
หลักร้อยมีครับราคาหลักร้อยมี
โอ้โหถ้าหลักร้อยมีก็คงไม่ต้องไปขับตะเวนหาลูกปืนหรอกมั้งวันนี้ที่พี่อ้วนจะทำก็คือ
ก็เปลี่
เปลี่ยนเลย
ยนเลย
ซื้อมาเปลี่ยนเนี่ยซื้อมาเปลี่ยนเองได้ใช่ไหม
ก็เปลี่ยนได้
อ๋อก็คือไม่ต้องไปร้านก็ได้เพราะว่าเพจของเราช่องของเราคือ
ไม่ต้องไปร้านก็ได้ ต้องซ่อมจักรยานแบบง่ายๆ
ซ่อม แบบง่ายๆ
แต่ทีนี้ว่าถ้าจะเปลี่ยนเองอันเนี้ยแนะนำว่ามีเครื่องมือนะ
โอเคเดี๋ยวก่อนถึงเครื่องมือเอาในกล่องว่าเวลาซื้อมามีอะไรข้างในบ้าง
เอาตัวนี้ก่อน เดี๋ยวแกะ
อันนี้หลักร้อยหรือหลักพัน
คือตอนนั้นน่ะหลักร้อยนะแต่ตอนนี้มันราคามันอาจจะขึ้นไปแล้วหรือเปล่าจำไม่ได้ละ
แล้วอันนี้ไปเอาของใครมา
เฮ้ยเนี่ยมันสต็อกเก่าเก็บไว้ได้แล้วมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับก็จะมีชุดลูกปืนอยู่ในนี้ตัวหนึ่งในนี้ตัวหนึ่งนะครับ
ไอ้นี่คืออะไรอ่ะ
ตัวแหวนตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าชุดกะโหลกแบบนี้นะครับเฉพาะรุ่นนี้นะ
อืม
ตัวอื่นผมไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> มันจะใช้กับเสือภูเขา และเสือหมอบคือในชุดของมันเนี่ยมันก็จะมีคู่มือติดมาด้วย
อ๋อโอเค
ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็น
อืม
MTB เนี่ยก็จะมี ระยะเท่านี้แล้วก็จะใส่
spacer
spacer อยู่ด้านฝั่งนี้หนุนไว้ตัวหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเป็น
หนุน อืม
road bike นะครับก็อันนี้ก็
แล้วก็ MTB บางรุ่น
MTB บางรุ่น
ก็ไม่จำเป็น
ใช่ก็อาจจะไม่ต้องใส่
อ๋อคือ spacer ตัวนี้ใช้สำหรับกรณีทำให้กะโหลกตัวนี้มันใส่ได้ทั้ง
เสือหมอบและเสือภูเขา
เสือหมอบและเสือภูเขากะโหลกแบบนี้เขามีชื่อเรียกไหม
ตามท้องตลาดทั่วไปก็จะเรียกว่า pressfit มันจะใช้การอัดเข้าไปไม่ได้ขันเกลียว
คือเราจะเห็นเลยว่าไอ้แบบที่มันเป็นเกลียวมันจะเป็นเกลียว
ซ้ายกับขวา ใช่ใช่ จะเป็นเกลียวแต่ตัวนี้ก็คือตัวเบ้ามันจะเรียบๆมันไม่มีเกลียว
หมุนเข้า มันจะใช้การอัดเข้าไป
ใช้ขันอัดเข้าไป
โอ้งั้นแสดงว่าจักรยานของพี่อ้วนก็เป็นอัดเข้าไป
ใช้อัดเข้าไปคันนี้จะเป็นแบบอัด
แล้วเสือหมอบเป็นแบบอัดหมดไหม
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้กันเกือบหมด
แบบนี้กันหมดเลย แล้ว
หรือไม่อีกทีนึง บางรุ่นก็จะไม่มีตัวเปลือกตัวนี้มันจะเอาตลับลูกปืนยัดเข้าไปเลยก็มีบางรุ่นก็จะเป็นแบบนั้น
ยัดเข้าไปเลย อืม
ซึ่งเวลาซื้อเนี่ยเช็คให้ดี เดี๋ยวขอแนะนำอีกนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะซื้อกะโหลกถ้าเกิดว่าเป็นรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็ ถ้าเกิดไม่มั่นใจว่าใช้กะโหลกแบบไหนเนี่ยวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ โทรไปถามตัวแทนครับ อ๋อ หรือถ้าเกิดขี้เกียจโทรไปถาม
เพราะอะไรมันเป็นถึงต้องอย่างนี้
ก็คือ
มันดูจากข้างนอกไม่รู้
ถ้าเกิดไม่ใช่ช่างเนี่ยบางทีก็ไม่รู้ผมเองบางทีก็ไม่รู้
เออ
<laughs> นะ
แทนเลย
ชัวร์สุดก็คือโทรไปถามตัวแทนว่าไอ้รถรุ่นเนี้ย มันใช้กะโหลกอะไรมันมี BB 86 BB 92หรืออะไรเนี่ยแล้วก็มี 386
อ๋อมันจะมีรหัส มันจะมีรหัสของมันหมายความว่าเสือหมอบมันไม่ได้ใช้กะโหลกแบบเดียวกันทั้งหมด
ส่วนใหญ่อาจจะเป็นเบอร์ที่ใกล้เคียงกันแต่จะมีบางยี่ห้อที่เขาจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเขาก็จะมีรหัสกะโหลกไม่เหมือนคนอื่นจะซื้อกันสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้อาจจะเสียตังค์ฟรีหรือไม่อีกวิธีหนึ่งที่จะเป็น
เหมือนคนอื่น
guideline ได้ก็คือเราต้องถอดขาจานออกนะ
อืม
แล้วเราก็วัดเส้นผ่านศูนย์กลางของรูเบ้าเนี่ยรูกะโหลกตรงข้างในอะนะ
อืม อืม อืม
เสร็จแล้วก็มาวัด
กว้าง
ความกว้างของตัวเสื้อจาก ซ้ายสุดมาขวาสุด
อ๋อ
ความกว้างเสร็จแล้วก็ต้องมาประกอบกับขาจานเนี่ยในท้องตลาดส่วนใหญ่ที่เห็นอยู่ก็คือ มันจะมีแกนอยู่2ขนาดที่ใช้กันอยู่ก็คือ แกน24มิล กับ30
โอ้ยอันนี้ซื้อสุ่มสี่สุ่มห้าอย่างกูไม่ได้แน่เลยครับถ้าเป็นอย่างผมนะครับไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากก็โทรถามตัวแทนถ้าอยากทำเองนะครับโทรถามตัวแทนว่าเขาใช้เบอร์อะไรแล้วเราจะได้ซื้อได้ถูก
ใช่ใช่ โทรถามตัวแทน ฮะหรือถ้าเกิดว่ามันจะเป็นจริงๆมัน ตัวแทนไม่รู้หรือไม่มีตัวแทนในบ้านเราแบบบางทีเป็นรถที่ ตัวแทน
มันทำ
เลิกทำตลาดไปแล้วหรือว่าเป็นรถที่แบบรถหิ้ว
อืมอืม
จากต่างประเทศมาอะไรอย่างเงี้ยซื้อ eBay มาบ้างอะไรบ้าง บางที ไม่มีข้อมูลไม่มีตัวแทนในบ้านเราก็ต้องใช้วิธีเนี้
ก็ต้องวัดเอา
ยก็ต้องวัดเอา
อืมอืม
เราก็เอาข้อมูลตรงเนี้ยความโตของรูแล้วก็ความกว้าง กับตัวแกนขาจาน ส่งเป็นข้อมูลให้กับทางร้านที่เขาขายกะโหลกแล้วเดี๋ยวเขาก็คงจะจัดมาให้เรา
อืม อ๋อ
ได้
เฮ้ยแล้วร้านขายกะโหลกนี่บิ๊กบอยไบค์เขามีขายไหม
ยังครับผม
เพราะว่า
ทุนไม่มี <laughs> เดี๋ยว ถามอะไรอย่างนั้น
<laughs> โอเคเอา ทีนี้ตัวกะโหลกจบไปแล้วเราเคยทำคลิป ว่าเราประกอบจักรยานถอดจักรยานเองเนี่ยมีเครื่องมือชุดนั้นเนี่ยมันถอดได้ไหม
ชุดนั้นใช้ได้แค่หกเหลี่ยมตัวหนึ่ง
ทีนี้
<laughs> ใช้ได้หกเหลี่ยมครับหกเหลี่ยม
คือใช้หกเหลี่ยมได้ตัวเดียวถ้าจะมาทำเอง
ถ้า ทำเองมันก็จะต้องมีเซตเครื่องมืออันเนี้ยมันใช้
หกเหลี่ยม
หกเหลี่ยมถอดแล้วก็ดึงออกมาได้พ้นจากขาจานไปแล้วเพื่อนๆจะเจอกะโหลกหน้าตาอย่างนี้อยู่ข้างใน
ไม่มีเกลียว
มันไม่มีเกลียว
มันขายไม่ได้
สมัยก่อน ผมก็อยากประหยัดนะ ผมก็ ตอก
แบบบ้านๆเลยก็คือมันก็จะมีพวก ไขควงหรือเป็นเหล็กอะไรเนี่ยสักแท่งหนึ่งอ่ะก็คือแยงเข้าไปจากฝั่งนี้
แล้วหมุนอ่ะ
มันจะมีเหลี่ยมอยู่นิดนึงข้างในอ่ะนะเหลี่ยมของไอ้ตัวถ้วยเนี่ย
อ่า
ไม่รู้มันจะมองเห็นหรือเปล่าตอนนั้นก็อยากประหยัดไงก็ไขควงปักแบนก็กะว่าเอ้ยมันเสียแล้วเราก็คงต้องต่อยมันทิ้งอ่ะใช่ไหม
อ่า อ่า อ่า
เราก็เอา
ก็แหย่ปากแบนเข้าไป
แหย่ปักแบนเข้าไป
มันจะไปชนตรงไหน
แล้วมันก็จะมาชน
คนขอบ
ขอบแถวๆตรงนี้
แล้วก็เอาค้อนตุ้ยออก
แล้วก็ค้อนค่อยๆเคาะแต่
ออกไหม
ขอโทษครับมันไม่ออก โอ้โหแล้วมึง มันต้องจับเฟรมคนนึงแล้วอีกคนนึงเคาะอ่ะ
อ่า อ่า
แล้วมันสะท้านไว้ทั้งเฟรมอ่ะมึงคิดดูดิ
ถ้าจะตอกเนี่ยแล้วเกิดเฟรมเขาเป็นเฟรมพวก
คาร์บอน
เสี่ยงไหม
มันก็เสี่ยงอยู่เหมือนกันนะยี่ห้ออื่นอ่ะผมไม่รู้นะแต่ไอเนี้ยคือใช้เองแล้วก็เคยตอกเองเนี่ยเวลาตอกทิ้งอ่ะ
อ๋อนี่ไอตอกนี่คือตอกคันนี้เหรอ
ตอก คันนี้แหละ
ไอ้นี่เท่าไหร่นะไอ้นี่หลักร้อยต่อไปต่อมาแต่
คัน นี่ไอ้นี่ล้าวนี่จบเลยนะ
20,000 บาทอยู่ไหมตอนนั้นไม่อยู่
20,000 เกินว่ะ <laughs> เกิน มันแน่นมากไง
จากนั้น
ก็เลยตัดสินใจตอนนั้นยังไม่มีเครื่องมือครับยกไปร้าน
ถ้าต้องใช้เครื่องมือเนี่ยงบประมาณถูกๆของเครื่องมือที่ใช้สำหรับกะโหลกแบบนี้เท่าไหร่เอาถูกๆเลยเอาของแบบพอใช้ได้อ่ะอันนี้เอามาดูหน่อยดิ
นี่เท่าที่จำได้ตอนนั้นน่าจะพันปลายๆอ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้
ชี้มีอะไรบ้างมันต้องใช้อะไรบ้างเนี่ย
คือชุดเนี้ยมันจะ ดูดออกได้แล้วก็
อัดเข้าไปได้
อัดเข้าไปได้ทั้งสองอย่างเลย
ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆที่เขาสนใจจะซื้อไปทำเองอ่ะเขาเรียกกล่องเครื่องมือตัวนี้ว่า
อุปกรณ์สำหรับถอดกะโหลก pressfit ลุยเลยไหม
ลุยเลยลุยเลย
ลุยนะ ครับผม
ครับ
อันดับแรกเราก็จะถอดขาจานเอาขาจานออกก่อนเราก็ขานออกเหมือนเดิมเดี๋ยวเกือบลืมไปมันต้อง
อะไรวะช่างกู
ช่างลืมเดี๋ยวแป๊บนึง
ถ้าเป็นหมอผ่าตัดก็ลืมกรรไกรไว้ในท้องอ่ะ
เอ้ย ก็เขี่ยไอ้นี้ออก
อ๋อแต่ขาจานก็เหมือนจากขาจักรยานทัวริง
นี่นะ
จะเป็นเหมือนกัน
ไอ้ตัวนี้มันก็คือจะเป็น
ก็คือลิ้นล็อก
ลิ้นล็อกจะเป็นตัว safety กันขามันหลุดเวลาน็อตมันคลาย เราก็เขี่ยมันขึ้นมานิดนึงอย่าไปดึงออกเดี๋ยวลิ้นมันพัง พอด้านโน้นออกแล้วเราก็จะมาเอาฝั่งนี้ออกปลดโซ่ลงก่อน ไอตัวแกนตัวเนี้ยที่บอกว่าอย่างตัวเนี้ยเป็น24มิลแต่ถ้าเกิดมันจะเป็นบางรุ่นบางยี่ห้อตัวนี้มันก็จะมีความโต30ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นตัวแปรว่าคุณจะใช้
กะโหลกตัวไหน
กะโหลกตัวไหน ตัวเนี้ยกะโหลกแล้วครับท่านผู้ชม นะแล้วเราก็จะมาประกอบไอตัวดูดกันนี้นะตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวแกนที่จะ
แทน
ดันไอตัว
ถ้วยลูกปืนออก
อ่ะ
เวลาเราประกอบเนี่ยเดี๋ยวเวลาเข้าไปข้างในเนี่ยนะ เราก็ จะต้องตะแคงไอ้ตัวนี้เข้าไปเพราะว่ามันใส่ตรงๆมันใส่ไม่ได้มันติดบ่า
อ๋อคือเพราะมันทำหลบไว้มันทำเหลี่ยมหลบไว้หน่อยนึง
จะติดบ่าอยู่หน่อยนึง ใช่เวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยเราก็จะใส่นอนเข้าไปแล้วเวลาไปประกอบข้างในเนี่ยเราก็จะใส่แบบนี้ ดันแบบนี้
อืมอันนี้คือทำให้ดูว่าข้างในจะต้องทำแบบนี้
มันจะเป็น ข้างในมันจะต้องทำแบบนี้เพราะเดี๋ยว
แต่ตอนนี้คือเราจะเอาตัวเมียเข้าไปก่อนละ
ตอนใส่เข้าไปเนี่ยมันจะมองไม่เห็นก็นี่ก็คือสาธิตให้ดูจากด้านนอกว่าเวลาเราประกอบข้างในเนี่ยเราจะใส่ท่านี้
นั่นก็จะเป็นแหวนกลึบเข้าไปนิดนึง
จะเป็นแหวนกึบเข้าไปเงี้ยก็คือตรง มันจะเป็นแหวนผ่าแล้วมันก็จะมียางวงรัดอยู่
อ๋อโอเคโอเค
แล้วก็ดันเข้าไปให้มันเข้าล็อกแบบนี้
ไอ้ตรงนี้มันก็จะไปดันไอ้ตัวบ่าที่มันเคยเอา
ใช่ก็คือ
ไขควงต่อออกตอนนั้นน่ะ
จะไปดันในตรงบ่านั่นแหละ
อ๋อโอเค
ถูกต้อง
โอเค
เราก็ใส่อันนี้เข้าไปก่อนนะ
โอเคทำเลยครับ
ดันเข้าไป ตรงนี้มันจะ
ทุลักทุเลหน่อย
ทุลักทุเลนิดนึงแต่มันก็ไม่ยากหรอกเพราะว่า
ได้ยัง
มันค่อนข้างจะพอดีอยู่อันนี้ได้แล้ว อันนี้ก็คือประกอบแล้วนะครับ
อืม
เราก็จะร้อยน็อตตัวนี้เข้ามาแบบนี้นะครับพร้อม
อืม อืม
เดี๋ยวก่อนที่เพื่อนๆจะร้อยไอตัวแกนน็อตเข้าไปเนี่ยนะในชุดของเขาเนี่ยเขาจะมีเป็น แหวนกับลูกปืนรอง หัวน็อต ไว้เพราะว่าเพื่อที่เวลาเราขันไอตัวนี้ อัดเข้าไปเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่มีตัวนี้รองเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นเหมือนลูกปืนนะครับไอตัว
อืม
ขอบด้านในของน็อตตัวผู้เนี่ยมันก็จะไปกัดกับตัวบ่าของไอตัวแกนดัน
อืม
ลูกแกนดันถ้วยนะ
อืม
เราก็ต้องเอาไอ้ตัวเนี้ย ใส่เข้าไป
เพื่อให้มันฟรี
เพื่อให้มันฟรีเพื่อให้มันลื่น
ให้มันลื่นหมุนฟรีได้
ให้มันหมุนฟรีได้
อืม
ถ้าเกิดถ่ายด้านนี้เนี่ยเพื่อนก็จะเห็นว่า มันเป็นรอย นะ
<laughs> เนื่องจาก
คือ เนื่องจาก
ตอนนั้นเป็นหนุ่มน้อย
ตอนนั้นเป็นหนุ่มน้อย <laughs> ตอนนั้นยังไม่มีประสบการณ์
ก็เลย ก็เลย
นะ
ก็เลยไม่ใส่ก็คิดว่าเขาทำแถมมา
ก็ เราก็ไม่รู้ว่าก็ทำมาเพื่ออะไร
เอ๊ะมานั่งสงสัยว่าเอ๊ะไอ้ลูกปืนไอ้สามแถวนี่มันมีไปเพื่ออะไรวะ
ไม่รู้ว่ามันมีไว้เพื่ออะไร
เขานึกว่าเออทำมาเกิน
เราก็นึกว่าก็ทำมาเกิน
ก็เลยไม่หนุน
ก็เลยไม่ได้ใส่ก็ปรากฏว่าขันเข้าไปแล้วอ้าวมันก็ออกแหละแต่ทีนี้ว่าไอ้ตัวนี้มันก็กัดจนเป็นรอยนะ
อืม ก็เป็นรอย
ตอนครั้งหลังที่มาทำถึงได้รู้ว่ามันต้องแบบนี้นะ
ถึงรู้ว่าเออเขาใส่มาเขามีประโยชน์นะไม่ใช่เขามั่ว
เขาก็มี ใช่เขาไม่ได้ใส่มามั่วๆเขาไม่ได้ทำมาเกิน แต่ช่างมัน ไม่รู้เรื่องอะนะ <laughs> เนี่ยก็ ใส่ฝั่งนี้เข้ามาแล้วก็ไอตัวถ้วยครอบลงไปตัวท้ายถ้วยมันก็จะมี ตัวเมียเราก็ขันอัดเข้าไปแบบนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะใช้หกเหลี่ยมขันอัดจากฝั่งนี้
ๆอืม อืม
ขันเข้าไปเรื่อยๆนะครับไอตัวแกนตัวเนี้ยมันก็จะไปดันถ้วยลูกปืนออก นะ ก็ขันไปขันเข้าไปอันเนี้ยคือหลุดแล้วเนี่ย เห็นไหม
โอเคเห็นละ
เนี่ยครับก็เนี่ยพอมันดันออกมามันก็จะเป็นแบบนี้
บิ๊ก มันไปละมันเหลือโล่งๆแล้ว
มันเหลือละ
ทีนี้ไอ้ฝั่งเนี้ยเอาออกยังไงจะไปค้ำฝั่งนู้นยันออกมาเหรอ
มันก็จะเหลือโล่งๆแล้วฝั่งโน้นอันนี้ก็ไม่ต้องเข้าไปประกอบข้างในแล้ว เนี่ยเราก็ใส่เข้าไปถ้วยเราก็ย้ายมาครอบฝั่งนี้แล้วแกนเราก็นี่สวมเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ขันอัดเข้ามาแล้วก็ขันฝั่งนี้ อัดเข้าไปตัวถ้วยลูกปืนมันก็จะถูก ดันออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนุ่มนวล
หลุดแล้ว
เสร็จพิธี
โอเค
นะครับหลุดแล้ว
โอ้โหโล่งเลยอ่ะ
โล่งเลยเห็นไหมครับเพียงแค่มีเครื่องมือชุดนี้
ที่บิ๊กบอยไม้มีไหม
ไม่มีครับ ขายยังไงวะของก็ไม่มีแต่คลิปมาทำจังเลยโอ้
ตกลง คลิปมาถ่ายชิบหายเลย
คลิปมาถ่ายชิบหายเลยของยังไม่มีขายเลยอะ
แล้วตกลงบิ๊กบอยไม้ขายอะไรวะ
เรามานำเสนอสิ่งดีๆให้กับท่านผู้ชมนะครับ
เหลือโล่งๆแล้วอ่ะ
โล่งๆแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะใส่ ตัวใหม่เข้าไป ทีนี้ไอตัวเดิมเนี่ยเราลดน้ำหนักใช่ไหมไอตัวเปลือกเราไม่ได้ใส่
อ๋อคือเปลือกไอ้ตรงกลางนี่เราไม่ได้ใช้
ตรงกลาง
แล้วรุ่นที่มันใช้มันก็มีใช่ไหม
ก็ จริงๆมันก็มีประโยชน์นะสำหรับกันฝุ่นกันสิ่งสกปรกทั้งหลายแหล่ที่มันจะเข้ามาในนี้แต่บังเอิญว่าเราอยากได้เบาไงอีกเหตุผลหนึ่งที่ไม่ได้เอาไอ้ตัวเปลือกตรงกลางไว้อะเพราะว่ากะโหลกตัวนี้เนี่ยมันเป็นกะโหลกทรงกระบอกมันไม่ได้เจาะช่องเอาไว้ตรงกลาง มันไม่มีอะไรเล็ดลอดเข้ามาได้ไงถ้าเกิดเป็นเฟรมบางรุ่นอ่ะจะ มีช่องจากท่อบนลงมาหากะโหลก
อ๋อคือเข้าใจละเข้าใจละอันนี้คือมันตันทั้งอัน
อันนี้คือมันตันหมดเลยเข้าไม่ได้
ระบบเฟรมบางรุ่นคือมันเจาะท่อบนท่อล่างมันลงมารวมมาตรงนี้
ใช่ใช่ ท่อบนกับท่อล่าง
น้ำมันก็ไหลมารวมกัน
น้ำไหลลงมาได้
อ๋อฉะนั้น
ไหลจากตรงซอกหลักอานลงมาได้อะไรได้เงี้ย
ฉะนั้นก็ไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้อง
อันนี้ก็คือมันก็ไม่มี
เสร็จแล้วก็ใช้
เสร็จแล้วเราก็จระบีครับป้าย เป็นอันเรียบร้อย ฝั่งไหนขวาดูซิฝั่งนี้ขวาขวาก่อนก็อันนี้ก็อัดเข้าไปสวมเข้าไปแบบนี้เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องมือเราก็จะใช้ไอตัวอัดเนี่ยมันก็จะเป็นฝาแบบนี้นะครับมันจะมี
อันนี้คนละตัวกับตัวดึงใช่ไหมตัวออกคนละตัวกัน
คนละตัวคนละตัว อันนี้ก็จะเป็นฝาอัดก็คือมันจะมีรูที่ ใกล้เคียงกับรูของไอตัว ลูกปืนกะโหลกนะ
อืม
เราก็ประกอบเข้าไป
อ๋อมันจะสวมเข้าไปได้กึ๊บเลยไหม
มันจะสวมเข้าไปมันก็จะพอดีกัน
อ๋อ โอเคโอเคไอตัวฝาอัดนี่ก็จะสวมแล้วพอดีกับตัวกะโหลก
มันก็จะพอดีกัน ใช่ใช่ส่วนไอ้ตัวที่เรา
ตอนดูดออกเมื่อกี้
เมื่อกี้เราดูดออกเราจะครอบแบบนี้ใช่ไหม
อืม
แต่พอตอนที่เราจะอัดเราก็หันด้านนี้ แล้วก็มันจะมีตัวนี้ประคองอีกตัวหนึ่งแล้วเราก็
อ๋อ อ่า
ครอบลงไปเนี่ยมันก็จะพอดีกับไอตัว ไอ ชุดเปลือกกะโหลก พอขันให้ถ้วยมันเสื้อกะโหลกให้มันตรง อัดเข้าไป แบบนี้นะครับ
คือขันเข้าไปจนกระทั่งมันแน่นเฉยๆใช่ไหมมันจะไม่มีเสียงกึ๊บไม่มีเสียง
ใช่ใช่ก็คือ ไม่มีก็คือบ่ามันจะชนพอดีแล้วก็จะมองเห็นละเนี่ย
อ๋อโอเค
อันนี้ก็คือเป็นอันเสร็จฝั่งขวา
ถอยออก
อันนี้ซ้ายนะครับ
ซ้ายก็ทำเหมือนเดิมไหม
ก็ทำเหมือนเดิมแต่เพียงแต่ว่าก็สลับทางกันเท่านั้นเอง ใส่เข้าไปนี่
อืม
ตัวนี้ก็ตัว ถ้วย นะครับขันดึงอัดเข้า ประกอบเข้าไปพอตรงแล้วเราก็ขันอัดเข้าไปโอเคก็ถอดออก หลังจากที่เราประกอบถ้วยลูกปืนเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ ขาจานนะครับยกโซ่ขึ้นมานะครับ คล้องเอาไว้ข้างบนก่อนแล้วเราก็ค่อยๆดันเข้าไป โผล่แล้ว โอเคแล้วก็จะมาใส่ขาข้างซ้ายเล็งให้ตรงร่อง แล้วก็ขันเข้าไป ขันจุกดันขาจานเข้าไปก่อนขันเข้าไปให้ตึงมือนะครับตึงเสร็จแล้วเราก็คลายออก สักเศษ1/4รอบ อย่าลืมกดตัวล็อก ตัวลิ้น safety ให้มันลงล็อกด้วยนะ โอเคเป็นอันเสร็จ เราก็จะได้กะโหลกอันใหม่ที่ลื่นปรื๊ดและไม่มีเสียงแกรกๆอีกแล้ว นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆดูแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมครับ
ยาก
ยาก
<laughs> ยาก
ยากตรงไหน
ยากสำหรับกู
อ๋อโอเค
<laughs> คือสำหรับคนที่ไม่เข้าใจก็อาจจะงงนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าได้ลองถอดลองใส่แล้วเนี่ย
ครับผม ฮะ ครับผมก็คือ
จะคิดว่าน่าจะทำเองได้
ใหม่ๆผมเองก็งงๆเหมือนกันแหละ
แต่ถ้าเข้าใจหลักการมาแล้วว่ามันคือมันก็แค่การอัดเข้าไปแทนที่จะเป็นเกลียว
นะ ฮะ ก็ ใช่ก็คือก็แค่ ดันลูกปืนสองข้างเข้าไปในเบ้าให้มันสนิทพอดีแค่นั้นหลักการนี้แค่นั้นเพียงแต่ว่าไอตัววิธีการหรืออุปกรณ์อะไรแบบเนี้ยมันอาจจะซับซ้อนนิดนึงแต่ก็ไม่ยากเกิน
ให้มันเข้าไป ครับ อืม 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 ทำความเข้าใจ
ทำความเข้าใจนะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่
นะครับ
ถ้าเกิดลองทำแล้วติดขัดปัญหาตรงไหน ก็ลองทักเข้ามาที่เพจนะครับก็ลองมาคุยมาแชร์ประสบการณ์กันถ้าเกิดว่าตรงไหนเรารู้เราก็จะแนะนำกันไปนะครับ
สำหรับวันนี้นะครับในเรื่องของการถอดกะโหลกของเสือหมอบก็คงจะ จบเพียงเท่านี้นะครับ
ครับผม
แล้วเดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยแล้วกันนะครับผมโชคดีครับบ๊ายบายครับ
ครับ ครับบ๊ายบาย